สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาแล้วครับลูกอีสาน หนึ่ง มาแล้วครับผม มื้อนี้คิดได้เมนูแปลกๆไหมพี่น้องอยากกินไหม ตีนไก่ครับพี่น้อง โลหนึ่งซื้อมาจากโรงงาน ผมว่าเฮ็ดตีนไก่ใต้น้ำพี่น้องคือแบบ สุกๆก็แบบ แบบเปื่อยๆเกือบเปื่อยว่ามันบ่เปื่อยแบบสุกก็เอาแบบเปื่อยพอดีพอดีพอได้มีและสู่แขวพี่น้องว่าคันเปื่อยแล้วสิบ่แซ่บนะพี่น้องเนาะเอามันสู่แขวมาเนี่ยครับ นี่ครับตีนไก่หนึ่งกิโลพี่น้อง สาดซ่าน ใส่ไปเลยครับ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด อันนี้ก็ ต้นหอมผักชี พริกไทย กระเทียม หัวหอม ใบกะเพราไว้ทา ปิดฝาขันสุดท้าย เริ่มเลยครับผม นี่ครับพี่น้องเครื่องเทศของเราก็มี หากผักชี ต้น หัวหอม กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็ ไอ้พริกไทยพริกไทยเม็ดพี่น้องพริกไทยเม็ด ปั่นเลยครับ เอาตีนไก่ลงหม้อเลยครับพี่น้องหม้อหนึ่งหรือหม้อหนึ่ง หม้อหนึ่ง โอ้ย โอ้ครึ่งหม้อเลยพี่น้อง ใส่ไปเลยครับ เครื่องเทศที่ปั้นเมื่อกี้ ปรุงเลยครับ ผงชูรส น้ำปลาครับน้ำปลา ปลาร้า ปลาร้า น้ำตาลเล็กน้อยครับพี่น้อง คนครับ เข้ากันแล้วก็ใส่นี่ครับ ข่าหั่นครับพี่น้องครับใบมะกรูด ผักครับ ต้นหอมผักชีดีกีนี่เอง คนอีกรอบนึงครับผม ใส่ลูกโดดลงไปครับพี่น้อง หม้อใส่น้ำ เอาไปข้างเตาเลยครับผม จุดเตาเลยครับ เอาไฟอ่อนๆไปเรื่อย อีกครึ่งชั่วโมง เจอกันครับผม เรียบร้อยครับผมพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้ว ใส่ใบกะเพราลงไปเลยครับผม ปึ๊บ ปิดไปอีกแป๊บนึงครับ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟครับผม โอ้ย หน้าตาสิออกมาสินะพี่น้อง นี่ครับผม ตีนไก่ใต้น้ำลูกอีสานหนึ่งหนึ่งพร้อมเสิร์ฟครับผม มาครับผมพี่น้อง มามามากินด้วยกัน โอ้นี่เปื่อยผักเล่นวะนี่ เปื่อยครับเปื่อยเปื่อยเปื่อย อืม จังสีครับแซ่บดีพ่อพี่น้อง เปื่อยพร้อม สุดยอดเลย มาครับ มามามากินน้ำกันครับผม ตีนไก่ใต้หม้อลูกอีสานหนึ่งหนึ่ง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำร่ำรวยๆ ขอบคุณครับ